สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวกับแกงผักบุ้งนะคะ แกงผักบุ้งติ๋มเนาะ นี่นะคะ แกงส้มนะคะ แกงส้มผักบุ้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าเนาะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ มากินกับติ๋มเลยจ้า แกงผักบุ้งฝรั่งเนาะ กินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ ตักกินเอง <laughs> เนี่ย อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย นานๆกินนะคะ ติ๋มเพิ่งนึกขึ้นได้เนาะว่ามันมีผักบุ้งอยู่ในตู้เย็นนะคะ บุ้งป่าเนาะ อร่อยค่ะ นี่เนาะ หก ยอดมันนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวถ้าติ๋มได้ไปนะคะ แล้วติ๋มจะถ่ายต้นให้ดูเนาะ อร่อยแบบนี้นะคะ ข้าวถ้วยเดียว ข้าวจานเดียวคงจะไม่พอเนาะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ ขนาดใส่เพชรไม่ ใส่เพชร <laughs> พูดผิดใส่พริกไม่กี่เม็ดนะคะ ยังเผ็ดเนาะ ชามใหญ่เลย
Og du er en fisk, vet du. Kan du ikke gå i bøtte? Det er det store havet som er hjemmet hennes. Får jeg smake? Kom igjen, fort deg. Var kjempegod. Opp med humøret nå, Sondre. Pappa kommer hjem i kveld.
อร่อย มากเลย
Blir lei seg hvis han ser at du henger med leppa.
สามียังอยู่นะคะสามียังไม่ได้ไปทำงานเนาะสามีบอกว่าเธอใส่อะไรใช่ปลาร้าไหม
Ikke flere turer til fjellet i dag, ok?
<laughs> เราก็บอกว่า ใช่ ฉันใส่นิดหน่อย หัวเราะนิดหน่อย หัวเราะนะสามีบอกนะ ขนาดนิดหน่อยนะเนี่ย เอาความนัวไว้ก่อนนะคะ หัวกระชายก็อร่อยนะคะติ่มใส่แต่หัวกระชายเนาะ
Sondre! Du må nok nesten komme inn nå.
Jeg setter fra meg bøtten her, så folk kan se den og vite at det er her jeg bor.
Ok, det er greit. Da kan du komme rett inn etterpå. Sondre, kan du ta telefonen? Det er sikkert pappa.
Hallo, ja? Ja, det er meg. Det går bra.
Jeg rekker å ikke hjemme i dag, altså. Jeg ringer dere når jeg veit mer, jeg.
Ok, da kommer mamma.
Hei, Christian. Hvordan går det? Hva? Kan ikke noen andre da fikse det?
เผ็ดด้วย เนาะ
Er dere programleder?
แต่อร่อยนะคะ
Vær alene da, eller?
Mamma! Mamma! Jeg ser skipet til pappa! Slå av lyset!
นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ข้าวหมดแล้วนะกิน
Det er Sondre! Fy søren så flink han er. Han kjem til å bli kaptein, han òg. Litt vel optimistisk, er det ikke?
Unnskyld. Mamma, mamma, jeg sa det er pappa.
หมดแล้วนะคะ
S T.
กินข้าวอย่าให้เหลือ คนปูข้าวทำยากนะคะ
Han sier 'jeg elsker deg'. Kjempemasse, sier han.
ขออีกคำนะ นะคะ
Wow!
Se på det! God tur.
ก็ข้าวหมดจานแล้วนะคะ จะปรับแกงส้มผักบุ้งนะคะผักบุ้งฝรั่งนะคะ ก็ติ๋มก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามติ๋มด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดกันเนาะวันนี้ก็ติ๋มก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย